Work from home รอบนี้จะใช้อุปกรณ์อะไรดี ให้การทำงานของคุณราบรื่น วันนี้ผมจะพาไปดูครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Gaming Gear Thailand ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้อาจจะฉีกกฎนิดนึง แต่ว่าด้วย กระแสเขาเรียกอะไรภาวะเหรอคือสักอย่างของโควิดนะครับทำให้เพื่อนๆชาวเพจเราหลายๆคน หรือว่าแบบคนไทยหลายๆคนต้องแบบทำงานที่บ้านทีนี้มีคนถามผมมาเยอะ แล้วก็แบบ มีคนหาเยอะด้วยแหละว่าจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการ work from home ทำให้แบบมันราบรื่น ถามว่า ไม่ต้องซื้อเพิ่มได้ไหมได้แต่ซื้อเพิ่มมันดีไหมมันดีมันราบรื่น ก็จริงๆวันนี้ผมมี แบบได้รับอุปกรณ์ของยี่ห้อ Rapoo นะครับมา 4 อย่าง เพื่อที่จะทำให้คุณอะทำงานหรือว่า ประชุมให้ราบรื่นยิ่งขึ้น กล้องชัดขึ้น ไมค์ชัดขึ้นไม่สะดุดไม่เสียงแตกเหมือนแบบบางยี่ห้อบาง notebook ที่ให้มาแบบมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่รวมถึงกับภาพกล้อง บางคนจะต้องใช้แบบโชว์หรืออะไรที่มันจะชัดอย่างเงี้ยมันจะแตกอันเนี้ยคือคมชัดเลย หรือ จะต้องใช้งานทั้งโทรศัพท์ทั้งคอมทั้ง notebook หลายๆเครื่องหัวหมุนจะต้องเสียบ เมาส์เสียบคีย์บอร์ด 4 ชุดหรือเปล่า 8 ชุดหรือเปล่า วันนี้ผมมีสินค้ามาแนะนำแล้วกันเป็นทำให้คุณสะดวกทำให้คุณ ทำงานได้ราบรื่นมากขึ้นนะครับ ก็มีอยู่ 4 อย่าง อย่างแรกเลยนะครับสำคัญขาดไม่ได้กล้อง Webcam นะครับ วันนี้ผมได้รับกล้อง Webcam ของ Rapoo ชื่อรุ่น C260 รุ่นนี้นะ เป็นกล้องแบบ Full HD ก็คือ 1080p อ่ะโคตรคมชัดนะ ตัวนี้มีไมค์ในตัวด้วย ใครที่บอกว่าคีย์บอร์ดดีแล้วใช้คีย์บอร์ดกับ notebook ได้ มี คอมที่แรงแล้ว หรือว่า ไม่ติดเรื่องเมาส์เรื่องอะไรขาดกล้องกล้องติด notebook ยังมัว ก็ดูเป็นรุ่นนี้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ 1 แล้วนะ 2 นะครับเมาส์ใครบอกว่าเมาส์เก่าเหลือเกิน แล้วต้องการใช้งานทั้งคอมทั้ง notebook ทั้ง iPad ตัวนี้เลยครับจบ Rapoo ชื่อรุ่นว่า M160 Silent ตัวนี้เป็นแบบเงียบก็คือ เงียบด้วยต่อได้ 3 เครื่อง ฟังไม่ผิดนะ ต่อ ได้ 3 เครื่อง เช่น notebook คอม แล้วก็ iPad หรือแท็บเล็ตนะได้ทั้งหมดนะครับ 3 เครื่องอ่ะไปตัวต่อไปครับ หูฟังพร้อมไมค์อันเนี้ย ผมแนะนำเลยนะว่า ใครที่ใช้ การ conference call หรือการประชุมใช้ก็ ใช้ของเขาเรียกไมค์ของ notebook หรือ แบบเปิดลำโพงเนี้ย เสียงมันไม่ได้เรื่องนะผมบอกเลยว่าคนที่ฟังคนที่ประชุมจะได้ยินเสียงไม่ชัดแล้วก็มีเสียงออกจากลำโพงที่เข้ามาแบบรบกวนนะครับทำให้เสียงก้องตัวนี้แก้ปัญหานั้นได้ครับเป็นหูฟังพร้อมไมค์เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าใช้งานจริงเป็นไงมันใช้งานได้หรือเปล่าแล้วมันไหวหรอเสียงไมค์ชัดหรือเปล่านะนี่3แล้วนะ ไงดีนี่ ส่วนสุดท้ายครับคีย์บอร์ดใครที่บอกว่า อยากใช้คีย์บอร์ด1อัน3เครื่องแบบเมาส์มีไหมมีนะครับรุ่นนี้ ที่สำคัญรุ่นนี้มีฐานวางโทรศัพท์เราด้วยหรือจะวาง iPad Tablet วางได้นะครับตรงนี้หรือจะวางปากกาอะไรเงี้ยสามารถวางได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละอย่างแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะพาไป test รวมๆกันด้วยว่าสมมุติว่า ผมแบบอยากยกเซตใหม่หมดเลยกล้อง เมาส์หูฟังคีย์บอร์ดเนี่ย มันจะเข้าเซตกันไหมแล้วมันเชื่อมได้3เครื่องจริงหรือเปล่านะก็เดี๋ยว ผมเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้จริงๆ เนี่ย หรูไหมทุกคนโคตรหรูนะเนี่ยเป็นแบบไร้สายด้วยแล้วก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับอันนี้ ขนาดแบบวัดยังไงดีประมาณ2ฝ่ามือไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะก็คือพกพาได้ ใส่กระเป๋า notebook ได้นะครับอันนี้ รูปแบบมาแบบมียางกันลื่นนะครับ4ฝั่ง ตรงนี้สามารถวางโทรศัพท์ได้เดี๋ยวผมจะวางให้ดูจริงๆถ้าโทรศัพท์กับ iPad ก็วางได้อันนี้ของผมใส่เคสนะแต่เคสหนามากๆเนี่ยยังวางได้เลยทุกคนแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยลงล็อกเพราะว่าเคสผมหนานะคือถ้าใครที่ใช้เคสปกติแล้วก็ วางลงไปเนี่ยมันจะเป็นแบบล็อกพอดีอันนี้ผมใช้เคสหนา จะมองถนัดจากแบบมุมประมาณนี้มากกว่านะครับก็ตรงเนี้ยแจ๋วเลยนะใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่เมาส์ผมแกะเลยแกะไปพร้อมๆกัน โอ้ อันนี้คือเมาส์นะครับมีตัว receive รับสัญญาณให้ก็ถ้าใครอยากเชื่อมต่อ ตัวเมาส์เนี่ยเสียบ receive สมมุติเสียบ receive เข้าคอม แล้วก็ notebook เสียบต่อผ่านบลูทูธแล้วก็โทรศัพท์หรือแท็บเล็ตต่อบลูทูธอีกหนึ่งเครื่องนะครับได้ใช้ได้นะครับมีที่เก็บ receive เรียบร้อยตรงนี้ใส่ถ่านน่าจะเป็น AA 1ก้อนนี่ มีแถมมาให้นะ โอเคนะครับสำหรับเมาส์ก็ประมาณนี้ส่วนต่อไปครับ จะเป็น กล้อง ตัวกล้องเนี้ยใครที่เคยดูคลิปผมหลายๆคลิปผมเอามาใช้นะผมรู้สึกว่าภาพมันติดแบบมุมวายนิดๆแล้วก็การใช้งานก็ไม่ยากอะเสียบแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับส่วนใครที่ใช้งานผ่าน WebEx Google Meet หรืออะไรก็แล้วแต่ เสียบเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่ากดไปที่กล้องนะครับ แล้วก็เลือก device เจ้าตัวนี้นะ ก็จะสามารถใช้งานกล้องได้แค่นี้เองไม่ต้องลงซอฟต์แวร์อะไรให้ยุ่งยากเลยสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยเก่ง IT เนาะทำตามผมนะครับ ประมาณนี้นี่เนาะก็จะหมุนได้บิดได้ ใครอยากดูรีวิวตัวเต็มๆนะครับ รุ่นนี้ผมมีทำรีวิวไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะปักขึ้นข้างบนนี้นะ บนข้างๆคลิป YouTube นี้ไว้ ใครอยากเข้าไปดู ผมจัดเต็มให้ละรุ่นนี้นะ ก็ประมาณนี้สายเป็น USB นะครับ ยาวประมาณเท่าไหร่ 1 เมตรกว่าๆอันนี้ผมกะเอานะ โดยสายตาก็ครอบคลุมครับ สามารถใช้งานได้ทั้งการขึ้นขาโดยที่เรามีขาเล็กๆ ใช่ไหมเราก็หมุน หรือเราจะเกี่ยวกับหน้าจอก็ทำได้นะครับอันนี้กล้องผ่านไปนะครับ สุดท้ายครับหูฟังอันนี้ ผมแนะนำว่า ให้ซื้อไปใช้เฉพาะใช้ทำงานใช้ประชุมแล้วกัน เพราะว่าถ้าใครจะเอาไปเผื่อเล่นเกมด้วยตัวนี้ยังไม่ตอบโจทย์นะครับ อาจจะดูเป็นรุ่นอื่นของ Rapoo ที่เป็น gaming อะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นก็จะแบบตอบโจทย์ แต่เนี้ยจะเหมาะสำหรับการแบบ ประชุม ออกแบบมาเพื่อการแบบคุยโดยเฉพาะฟังเสียงไม่ได้แบบตื่นเต้นมากแบบมีเสียงเบสอู้เสียงดีมากเลย อันนั้นไม่ใช่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือเหมาะสำหรับการใช้งานที่เป็นการประชุม การพูดคุยผ่านไลน์ Skype หรืออะไรก็แล้วแต่ตัวเนี้ยจะทำได้ดี แต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อผมนะ เดี๋ยวผมจะไป test เสียงของหูฟัง ของกล้องภาพของกล้องแล้วก็การใช้งานการ connect แบบ 3 อุปกรณ์ไปพร้อมๆกันให้ต่อไปเนี่ยในคลิปนี้แหละนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะใส่ประมาณนี้อุ๊ นะครับ นี่นะปรับระดับได้ก็ มันจะเป็นประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม ก็เดี๋ยวค่อยไปฟังเสียงกัน อันนี้เป็นแบบรูปทรงการใส่คร่าวๆแล้วกัน ไม่ร้อนนะคือ ข้อดีของมันคือผมว่ามันไม่ได้ปิดไปทั้งหูจนแบบครอบแบบ หลายๆรุ่น ก็คือมันจะปิดเฉพาะให้เราได้ยินเสียง ฉะนั้นเรื่องความร้อนเป็นหนังก็จริง แต่ว่าจะตัดความร้อนออกไป ผมว่าน่าจะมี 50% ขึ้นนะเนาะก็เบานะครับน่าจะคุยได้นาน อันนี้ให้ดู รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ มี controller ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือเพิ่มลดเสียงได้ หรือว่าจะ mute ไมค์ตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ โดยที่แบบตรงนี้ก็สามารถเหน็บไว้ได้ ใครแบบอยากใช้เก๋ๆก็เหน็บตรงนี้ได้นะจ๊ะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเวลาไป ประกอบเข้ากับเครื่องก่อนแล้วกัน แล้วก็ จะ test ให้ทุกคนดูเลยว่าไอเซต work from home เนี่ย เป็นยังไงบ้าง จริงๆไม่ต้องซื้อทุกตัวนะ ก็คือชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นไป หรือถ้าใครชอบทุกรุ่นก็ซื้อทุกรุ่นได้ครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ไป
ทวนอีกหนึ่งครั้งแล้วกัน ผมมี อุปกรณ์มาแนะนำ4อย่างใช่ไหมสำหรับเซต work from home อย่างแรกนะครับจะเป็นเมาส์รุ่น M160 ของ Rapoo นะครับ รุ่นนี้ จุดเด่นพิเศษของมันก็คือปกติเมาส์จะเป็นเมาส์ไร้สายที่ทำงานผ่านตัวนี้เนาะใช่ไหม เสร็จแล้วตัวนี้มันเพิ่ม option เข้ามาก็คือจะมีบลูทูธเข้ามานะครับ2ช่อง มีประโยชน์ยังไง ตัวเมาส์ตัวนี้มันจะมีประโยชน์สำหรับการเชื่อมต่อหลาย ๆ เครื่อง เช่นผมมี notebook มี iPad มี คอมอะไรอย่างเงี้ย แต่คอมผมบอกก่อนนะ ทุก ๆ อย่างนะครับ คอมต้องรองรับบลูทูธนะ ถึงจะใช้งานได้นะ ก็ จะสามารถใช้งานได้แบบ3 device ก็คือเสียบ receive 1 อัน แล้วก็บลูทูธ2อัน แล้วก็กรณีสุดท้ายก็คือสำหรับแบบ ใครที่ทำไปตัวนี้หาย ถ้าเป็นเมาส์ทั่ว ๆ ไป หมดสิทธิ์เลยนะครับ ซื้อใหม่ แต่อันเนี้ยยังสามารถแบบใช้แบบถูๆไถๆได้ก็คือใช้ได้อีก2 device ก็คือใช้งานได้ปกติอ่ะเปลี่ยนถ่านใช้งานได้ปกติเลยก็อาจจะไว้เป็นแบบเมาส์สำรองหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็โอเค เมาส์ผ่านไป เดี๋ยวผมจะ test วิธีเชื่อมให้ดูแบบคร่าวๆนะ เชื่อม ผ่านทั้งคอมอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นผ่านทางบลูทูธเนาะโอเค ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า XK 100 ก็จะเป็น จุดเด่นพิเศษของตัวนี้ก็คือมันจะไม่มีถ่าน ใช้งานได้แบบยาวนานมากๆ แล้วก็ รุ่นนี้จะเป็นบลูทูธล้วนจะไม่มีตัว receive อันนี้ มองว่ามันดีก็ดี แต่ถ้ามองว่ามันไม่ดีมันก็ไม่ดีแต่มันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์การใช้งานของเราเนาะว่าแบบ เราใช้งานเน้นไปทางไหน ถ้าเรามี PC ที่ไม่ได้รองรับบลูทูธอย่างเงี้ย ก็ควรที่จะหารุ่นอื่นๆของ Rapoo หรือของรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะของแบบ Rapoo มีหลายรุ่นเลยนะ ที่มันจะเป็นแบบมี receive แล้วก็สามารถเชื่อมต่อแบบพวก multi-mode แบบบลูทูธได้เนาะแต่ถ้าใครบอกว่าไม่มีปัญหาใช้งานกับ แท็บเล็ตใช้งานกับiPad หรือใช้งานกับ notebook ที่รองรับบลูทูธอยู่แล้วตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับ เพราะว่า รุ่นเนี้ยมันมีรูเห็นไหม ตรงเนี้ยเราสามารถวางได้ถึง iPad แบบรุ่นใหญ่ๆ หรือว่าจะเป็น iPhone 11 iPhone 12 iPhone อะไรก็สามารถวางได้หมดนะ โอเค เดี๋ยวค่อยไป test คู่กับเมาส์เนาะอันนี้ ส่วนต่อไปครับเป็นหูฟัง อันนี้อาจจะดูแบบเป็นไซส์มินินิดนึง แต่ ผมลองแล้วทั้งเสียงนะครับ แล้วก็พวกแบบ เสียงของหูฟังแล้วก็เสียงของไมค์รุ่นเนี้ยคือผมว่า ไม่รู้นะส่วนตัวผมว่าไมค์มันชัดมากๆอ่ะคือชัดมากๆ เสียงก็ โอเค แล้วก็ใส่แล้วก็รู้สึกแบบไม่ร้อนนะมันจะแบบขนาดประมาณเกือบเกือบเท่าใบหูเราพอดีก็คือจะแบบถ้ามันใหญ่มากมันก็จะร้อนใช่ไหมแบบปิดไปหมดเลย อันนี้ก็ เป็นข้อดีนะ เดี๋ยวผมจะพาไป test ไมค์แล้วกัน ส่วนสุดท้ายครับจะเป็นกล้อง Webcam ก็ เดี๋ยวจะฉายภาพให้ดูรวมถึงกับตัวไมค์ที่อยู่ในกล้อง แต่ผมบอกก่อนเลยนะว่า เสียงมันอาจจะ ไม่ชัดมากหรืออาจจะชัดสำหรับบางคนหรืออะไรอย่างนี้ที่มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าจริงๆอ่ะหน้าที่หลักมันคือเป็นกล้องนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นกล้อง Webcam ก็ต้องอาจจะต้องมีแบบ มีไมค์ในตัวแต่ถามว่าสื่อสารได้ไหมสื่อสารได้แต่ถ้าเอาเสียงแบบคมชัดจะไปทำแบบ ASMR นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมแนะนำซื้อไมค์เถอะเนาะก็เดี๋ยวไปดู เสียงก่อนละกันเดี๋ยวผมจะไล่ เสียงให้ดูแต่ละอย่างก็คือจะเป็นเสียงของไมโครโฟน แบบตั้งโต๊ะที่ผมใช้ประจำก็คือเสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้แหละแล้วก็เสียงของไมค์หูฟังแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเสียงของไมค์กล้องนะว่าแบบ แต่ละอย่างมัน ทำได้ดีขนาดไหนหรือว่าแบบไม่อยากซื้อ หูฟังซื้อแต่กล้องแล้วก็ใช้ไมค์ของกล้องถ้ามันชัดโอเคก็สามารถใช้งานได้นะครับโอเคตอนนี้ก็จะเป็นเสียงของไมค์เนาะเสียงที่ทุกคนแบบ คุ้นเคยอยู่แล้วว่าแบบผมใช้หลายๆคลิปหลายๆก็เสียงจะประมาณนี้นะโอเคเอาเป็นว่าทุกคนแบบน่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะลองเป็นตัวของหูฟังนะครับว่า หูฟังเนี่ยทำได้ประมาณไหนนะ โอเค เป็นอันนี้ป๊อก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  โอเคนะครับก็ผมลองใส่ไปเลยแล้วก็ดัดให้แบบเข้ารูปปากด้วยนะครับเสียงของ หูฟังรุ่นนี้ ไม่ธรรมดาเลยผมบอกเลยว่าเสียงค่อนข้างดีบางทีอาจจะใกล้ปากไปนิดนึงเนาะก็เสียงจะโทนประมาณนี้จริงๆมันดูอาจจะดูแบบเป็นอันเล็กๆเสียงมันจะดีป่ะวะเนี่ยเสียงประมาณนี้แหละทุกคนเป็นไง โอเคใช่ไหมเนาะโอเคครับส่วนต่อไปครับ ผมจะพาไป ฟังเสียงของจากตัวกล้องกันนะครับ อันนี้ไม่ขึ้นแล้วนะเห็นไหมจะเป็นเสียงแบบจากกล้องนะครับก็คือตอนนี้กล้องผมวางไว้บนหน้าจอ เดี๋ยวจะเปิด อันนี้ให้ดูเลยละกัน โอเคตอนนี้อันนี้คือกล้องนะกล้องของผมแต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งตกใจสีของภาพนะครับคือตอนนี้ ในสตูผมอะสีแสงมันไม่ปกติสีแสงมันแบบมันจ้ามากๆมันเลยทำให้ข้างหลังแบบอาจจะดูแบบติดเขียวติดอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เป็นสีแบบเพียวๆที่ผมไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งนะคืออาจจะมีคำถามว่า อ้าวแล้วทำไมกล้องหลักไม่เห็นเป็นเลย กล้องหลัก แพงครับกล้องหลักแบบใช้เป็นกล้องแบบเป็นกล้องจริงๆต่อแบบ เขาเรียกอะไรนะพวก Cam Link อ่ะของ Elgato อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น สีมันก็เลยไม่เพี้ยนเพราะว่ามันเป็นกล้องหลักจริงๆแต่ว่าเนี้ยมันเป็นกล้อง Webcam ถ้าใช้งานทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวจะลองปิดไฟ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไงดีอ่ะเดี๋ยวผมลองปิดไฟเหลืองให้ดูแล้วกัน ดีขึ้นไหม ดีขึ้นนะ อันนี้คือดีขึ้น แต่ว่า มันก็ยังมีไฟอีก 3-4 ดวงเห็นไหมตรงด้านขวาอย่างนี้เนาะ มันเลยทำให้มันดูแบบแสงมันโอเวอร์เกินไปเนี่ย เห็นไหม สมมุติว่าอันเนี้ยดีขึ้นแล้วนะ คือผมจะมีไฟฉากข้างหลังใช่ไหม อันเนี้ยคือถ้าลดแสงลงไปก็ โอเคเลยนะ ผมว่ารุ่นนี้ใช้งานได้แบบอย่างดีเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับเสียงจากตัวกล้อง จริงๆเสียงจากตัวกล้องก็ดีนะ คือผมเคยรีวิวไปแล้ว1คลิปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ตามเข้าไปดูได้นะ Rapoo C260 นะ โอเค สำหรับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกับแบบเป็นไมค์ตัวหลักปกติละกัน โอเคครับ สำหรับ ตัวหูฟังกับตัวกล้องก็จะประมาณนี้นะ จริงๆใครที่แบบอยากดูการประกอบการตัดสินใจสำหรับ ตัวกล้องที่ใช้ แต่นั้นมันก็เป็นแสงสตูเนาะ ก็ลองไปดูแล้วกันครับ ผมมีอีกหนึ่งคลิปรีวิวเขียนว่า Rapoo C260 ก็จะเจอเลยนะ โอเค เป็นรีวิวแบบเต็มๆนะ ขายดีมากตัวนี้ผมบอกเลยว่าใครที่แบบมาดูคลิปแล้วลองเช็คกับหน้าร้านหรือแบบตามร้านดูก่อนนะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าแบบช่วงไหนมีของ เพราะคือของเขาเข้ามาเยอะแต่ก็หมดเร็วมากๆ ฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่การันตีแล้วครับว่า มันขายดีจริงๆ มา ไปส่วนต่อไปครับตัวคีย์บอร์ด เชื่อมไม่ยากครับ ก็คือตัวนี้จะทำงานผ่านบลูทูธใช่ไหมฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราจะใช้คือต้องรองรับบลูทูธนะ ก็ ผมจะยกตัวอย่างสำหรับ คอมพิวเตอร์แล้วกันครับ คอมพิวเตอร์นะครับ ใครที่ใช้อยู่นะครับ พิมพ์ไปว่าบลูทูธพิมพ์คำว่าบลูทูธใน notebook หรือว่า อุปกรณ์ของเรานะบลูทูธก็จะขึ้นว่า Bluetooth and Other Device นะครับ เปิดขึ้นมาเสร็จ ใครที่ยังไม่เชื่อมนะ กด เชื่อม แบบ add Bluetooth นะกด add Bluetooth เข้าไปเสร็จแล้วมันก็กดคำ Bluetooth มันก็จะสแกนหาอุปกรณ์แล้วนะ ระหว่างนี้ถ้ามันไม่เจอ เราต้องกดคำฟังก์ชันกับ C ก่อนนะ สมมุติอ่ะ ผมเลือกเป็นช่องที่ 1 ใช่ไหม ผมก็กดเป็น BT1 อ่ะ ฟังก์ชัน BT1 เสร็จปุ๊บ ผมต้องการจะเชื่อม ผมก็กดฟังก์ชัน Ctrl C ฟังก์ชัน C โทษทีนะครับ ฟังก์ชัน C เสร็จปุ๊บ มันก็จะหมุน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 หา พอเจออุปกรณ์เราก็ connect แค่นี้เอง เราก็สามารถ ใช้งานได้แหละ โดยแบบ สมมุติ ผมตั้งเป็น อะไรดี เนี่ย BT1 ตอนเนี้ยผมกดฟังก์ชัน BT1 มาเป็นโหมด BT1 แล้วก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ อุปกรณ์อื่นก็เหมือนกัน สามารถแบบ เชื่อมกับโทรศัพท์ได้ กดเข้าไปที่บลูทูธแล้วก็ กดช่อง BT ที่เราต้องการตั้งค่า BT 2 BT 3 ที่จะให้เป็นมือถือเรา แล้วก็กดฟังก์ชัน C แล้วก็การ pair นะครับ pair เสร็จปุ๊บ มันก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้เห็นไหม notebook ผมสามารถพิมพ์ได้แหละเนาะโอเค ส่วนถ้าต้องการเปลี่ยนคีย์ก็แค่กดไปที่ฟังก์ชันนั้น ฟังก์ชัน 1 ใหม่ สมมุติผมต้องการเปลี่ยนฟังก์ชัน 1 ที่ผมเชื่อมกับคอม เป็นโทรศัพท์ ผมก็กดฟังก์ชัน 1 แล้วผมก็กด pairing ใหม่ เท่านี้เองครับ แล้วก็จะได้เป็นคีย์ที่เราต้องการส่วน คีย์บอร์ดนี้คือสะดวกมากๆ คือไม่ต้องกังวลว่าตัวรับสัญญาณจะหายหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค ส่วนสุดท้ายครับ Mouse เนี่ย ไอตัวเนี้ยใช้งานเหมือนเดิมเลย เสียบปุ๊บใช้งานได้ปั๊บ ส่วน การเชื่อมงานอุปกรณ์ที่ 2 ถึงอุปกรณ์ที่ 3 นะครับ ต่อไป ก็คือ ปุ่มข้างใต้เมาส์จะมีปุ่มรูปบลูทูธเล็กๆนะ ตรงเนี้ยเราสามารถแบบ กดไปทีนึงได้ มันจะเป็นการแบบเปลี่ยนเขาเรียกอะไรอะ เปลี่ยนโหมดการใช้งานและการใช้คำนี้ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการ Connect นะครับ เรากดปุ่มนี้ค้างไว้ประมาณ 5 วิ กดค้างไว้เสร็จไฟข้างบนสีแดงๆนะ มันจะกระพริบแบบนี้เห็นไหม ไฟสีแดงกระพริบ อันนี้คืออุปกรณ์พร้อมเชื่อมต่อบลูทูธแล้ว เราก็แค่เปิดบลูทูธแล้วก็ เชื่อมต่อกับมันเข้าไปนะครับ แค่นี้ง่ายๆ คือผมอะ ลองแล้วนะ ตอนแรกผมแบบหัวหมอยนึง ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะ add เมาส์นี่แหละ เข้าไปเล่นใน PUBG เอาไปโกงหน่อย ไม่ได้นะครับ ก็คือเมาส์ในโทรศัพท์เนี่ย มันจะไม่ได้ทำงานเหมือนเมาส์ในคอม 100% ก็คือมันจะทำงานเหมือนเราเอานิ้วจิ้มอะปรับ feel ประมาณนั้นอะเนาะก็ จะบอกยังไงดี มันไม่สามารถใช้งานแทนเมาส์แบบในคอมได้ 100% สำหรับภาคเล่นเกมนะครับ แต่สำหรับเนี่ย ภาคที่เนี่ยทุกคนหน้าจอผมอะจะมีใครมอง เดี๋ยวเผื่อใครมองเห็นนะ ก็ลองดูเห็นไหม มันจะมี circle ที่เป็นเมาส์ครับ เห็นไหมลากผ่านไปผ่านมา แทนนิ้วเราเห็นไหม เนี่ยผมก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตรงบลูทูธ เนาะ โหโคตรดีอ่ะเนี่ย เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะทำงาน แทนนิ้วเราอะแหละ โดยการที่แบบ เราใช้เมาส์ ก็คือบางทีมันก็สะดวกดีแบบ ไม่ต้องใช้นิ้วอ่ะ คือถ้าเรามีคีย์บอร์ดแล้วก็ใช้เมาส์ก็คือใครใช้คล่องๆนี่คือ จ้าบเลยนะ แล้วก็ผมว่าสะดวกขึ้นเยอะมากๆเนาะ ก็แบบ ลองดูครับสำหรับ 4 อุปกรณ์นี้จริงๆ สามารถต่อได้ทั้ง notebook โทรศัพท์ iPad Android ได้หมดนะสำหรับทั้งตัวเมาส์แล้วก็ตัว คีย์บอร์ดนะจ๊ะ
โอเคครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับกับการที่ผมแบบพาเพื่อนๆไปลองดูแบบที่ผม test ทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ดทั้งกล้องหรือว่าหูฟังก็คือจริงๆอ่ะ ผมว่ามันทำให้แบบเราทำงานสะดวกขึ้น มีความน่าเชื่อถือขึ้น เช่นสมมุติเราแบบดีลงานหรือเป็นการคุยงานผ่านแบบ conference call ใช่ไหมแล้วกล้องเราแบบกระตุกกระตักหรือว่าแบบไม่ชัดเสียงไม่กระตุกกระตักมีเสียงช็อตอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ดูแบบมีความน่าเชื่อถือ ลดลงมากๆอะว่าไหมทุกคนเนาะก็ ลองดูครับไม่ต้องไม่คือพวกเนี้ยมันไม่ได้แบบขายเป็นเซตนะคือมันขายแยกก็คือเมาส์ก็เมาส์อยากได้คีย์บอร์ดก็ซื้อคีย์บอร์ดอยากได้กล้องก็ซื้อกล้องอยากได้หูฟังก็ซื้อหูฟังนะครับแบบค่อนข้างแบบอยากได้อะไรก็ซื้ออันนั้นได้เลยแต่ผมบอกก่อนว่าช่วงเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าทุกคนต้องการหากล้องดีๆต้องการหาคีย์บอร์ดดีๆหาเมาส์ดีๆหูฟังดีๆฉะนั้นอาจจะมี บางช่วงหรือบางอย่างที่หมดบ้างอาจจะช่วงนี้อาจจะเมาส์หมด ช่วงนี้อาจจะกล้องหมดอะไรอย่างนี้นะครับก็ ลองดูแล้วกันถ้าช่วงไหน มีอะไรหรือสามารถทักถามเพจ Rapoo Thailand บน Facebook ได้นะครับว่า สนใจรุ่นนี้ มีของหรือเปล่าที่ไหนมีของบ้างหรือว่าจะเข้าเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถเช็คกับเขาได้นะครับตามหน้าร้าน Advice JB Shopee Lazada มีร้าน Official ของ Rapoo ด้วยนะครับก็ แนะนำให้ไปซื้อเลยอีกหนึ่งจุดที่ให้ทุกคนสังเกตก็คือใครที่สั่งของมาแล้วไม่มีตาสติกเกอร์ซินเน็กหรือสคบข้างหลังนะครับอันนี้ ระวังไว้เลยนะอาจจะเป็นของปลอมหรือถ้าเป็นของแท้นะครับก็อาจจะเป็นของแท้ที่แบบไม่ได้มีการรับประกันของในไทยนะก็จะใช้งานได้แหละแต่พอเสียแล้วคือเสียเลยนะก็ผมแนะนำว่าเพิ่มเงินอีกนิดแล้วก็ซื้อความสบายใจซื้อประกันสมมุติเราใช้ไปปีนิดๆพังเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้ก็เท่ากับว่าเราได้ในราคาแบบ 50% เนาะมีได้ของใหม่ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจสั่งซื้อก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ Advice JB Shopee Lazada Office Mate หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีขายนะครับ ทักเข้าไปซื้อได้เลยเซ็ต work from home วันนี้แล้วกันก็มีประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามถามมาได้ในคอมเมนต์หรือถ้าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมถามที่เพจ Rapoo Thailand ก็ได้เขามีพี่แอดมินพร้อมตอบตลอดเวลานะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับเซต work from home วันนี้ผมและช่อง Gaming Gear Thailand ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเอ๊ะเดี๋ยวสำหรับใครนะครับที่ยังไม่กด Subscribe นะครับฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ Gaming Gear Thailand นี่แหละที่ทุกคนดูอยู่หรือใครดูผ่านช่องทาง Facebook นะครับก็ฝากด้วยนะครับไปที่ YouTube กดช่อง Gaming Gear Thailand แล้วก็กดแค่1 Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะครับก็สำหรับวันนี้ผมและ rapoo แล้วก็ช่อง Gaming Gear Thailand นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ